สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunshine Tarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองได้เลยนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใครไม่ตกเอาใจใครนะคะ เขาค่อนข้างจะมีความขลังความลึกลับในตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคำทำนายมักจะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายค่ะ ช่องพี่หมอทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดวง random พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่าน ให้ดูเพื่อความบันเทิงเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ฝากทุกท่าน เม้นไลค์แชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพี่หมอด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใครจะ support ปุ่ม Super Thanks ก็สามารถ support ปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นค่าครูกำลังใจให้กับช่องพี่หมอได้เช่นกันนะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับในการทำนายดวงของทุกท่านในวันนี้นะคะ คือไพ่ยิปซีสองสำรับไพ่ยิปซีหนึ่งสำรับค่ะ แล้วก็ไพ่ Oracle สองสำรับนะคะ ไพ่ยิปซีจะทำนายดวงของทุกท่านนะคะ แล้วก็มีไพ่ Oracle เช็คพลังงานความรู้สึกจากเขา และเช็คพลังงานของคุณและเขานะคะ มาใน random หัวข้อที่ว่า คู่แท้ของคุณมาแล้วหรือยังนะคะ มาเริ่มจากไพ่ Oracle ก่อนนะคะว่า พลังงาน จะตรงกับคุณกับเขานะคะ พลังงานนี้จะตรงเป็นของคุณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากมีตัวเลขนะคะ ที่เป็นของคุณและเขาคือบ้านเลขที่บัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ อย่างนี้ได้เช่นกันนะคะ คู่แท้ของคุณมาแล้วหรือยัง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวทุกท่าน ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรอนุญาตพี่หมอเปิดคำทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ พลังงานมีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เจ็ดชั่วโมง เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมได้เช่นกันค่ะ มีเลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ สี่ชั่วโมง สี่วัน สี่สัปดาห์ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายนได้เช่นกันนะคะ มีเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ หกชั่วโมง หกวัน หกสัปดาห์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนได้เช่นกันค่ะ ลิบรา ลัคนาราศีตุลค่ะ มีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ็ดวัน เจ็ดชั่วโมง เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเดือนนะคะ เวลาที่เกี่ยวข้องเวลาที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หรือเวลาเกิดของคุณและเขานะคะ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ พลังงาน Taurus นะคะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ มีเลขสองเข้ามาเกี่ยวข้อง สองชั่วโมง สองวัน สองสัปดาห์ สองเดือน เวลาที่เกี่ยวข้องนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ยี่สิบจุดศูนย์ห้า ค่ะ Monday ค่ะ คือผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ มีเลขสองเข้ามาเกี่ยวข้อง วันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์ได้เช่นกันนะคะ มีเลขสองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ หรือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ มีสองชั่วโมง สองวัน สองสัปดาห์ที่มาเกี่ยวข้องนะคะ พลังงานมีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนพฤษภาเอ่อในเดือนพฤษภาคมได้เช่นกันค่ะ มีห้าวัน ห้าสัปดาห์ ห้าชั่วโมงที่มาเกี่ยวข้องนะคะ ขอสับพลังงานเพื่อนมีแต่ตัวเลขออกมา จะดูว่ามีลัคนามาไหมคะ Friday ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ Virgo นะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ มีเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ หกชั่วโมง หกวัน หกสัปดาห์ หกเดือนนะคะ ยี่สิบสี่จุดศูนย์แปด ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า ค่ะ อาจจะเป็นคู่ที่คุณคบคุณคุยอยู่นะ ตามจำนวนเวลาที่พี่หมอบอกไปเลยนะคะ คบหากันเนาะ พลังงานลีโอค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ขออภัยนะ ห้าวัน ห้าชั่วโมง ห้าสัปดาห์ คบหากัน ห้าเดือนขึ้นไป เวลาที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด ค่ะ Scorpio ค่ะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ มีเลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แปดวัน แปดชั่วโมง แปดสัปดาห์ คบหากันตั้งแต่ แปด เดือนขึ้นไป เวลาที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง พลังงาน Cancer ลัคนาราศีกรกฎค่ะ มีเลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง สี่ชั่วโมง สี่วัน สี่สัปดาห์ คบหากันตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป เวลาที่เกี่ยวข้องนะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ พลังงาน Tuesday ค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ มีเลขสามเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ มีเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้เช่นกันในเดือนมกราคมก็ได้เช่นกันนะคะ หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ หนึ่งชั่วโมง Aries ลัคนาราศีเมษค่ะ มีเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน คบหากันตั้งแต่ หนึ่งเดือนขึ้นไป ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม เวลาที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบจุดศูนย์สี่ ค่ะ เลขสามเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นะ สามวัน สามชั่วโมง สามสัปดาห์ ผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคมได้เช่นกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณและเขานะคะ มาดูไพ่ยิปซีกันค่ะว่าไพ่ยิปซีนะคะ มีอะไรอยากจะบอกทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอได้เลยนะคะว่าคู่แท้ของคุณมาแล้วหรือยังนะคะ คู่แท้ของคุณมาแล้วหรือยัง พลังงานโอ้ว้าว Page of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวต่างชาติได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันด้วย ผิวสองสีก็ได้ คนที่อายุน้อยกว่าคุณ มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดปราดเปรื่องนะ มีไหวพริบเก่งมากๆคนนี้ค่ะ นะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้เช่นกัน เป็นนักศึกษา เป็นนักเรียนนอกก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานคนนี้ค่ะ เป็นคนที่แอบสืบแอบส่องแอบอยากรู้อยากเห็น หรือคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือคนที่พยายามจะเข้าหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยได้เช่นกันค่ะ อายุตั้งแต่เนาะยี่สิบบวกขึ้นไปถึง สามสิบบวกได้เลยนะคะ ขอขยายคำว่า Page of Wands หน่อยค่ะ ว้าว เดทค่ะ รักแท้รักครั้งสุดท้ายนะคะ พลังงานลัคนาราศีพิจิก ดูสิคะผู้คนผู้นี้ค่ะ เป็นคนที่อยู่ทางไกลของคุณด้วย อาจจะเป็นรับราชการตำรวจทหารนะคะ แพทย์จิตแพทย์ นักจิตวิทยา หรือทำงานด้านขายประกัน ขายสินค้ามือสอง มีโรงรับจำนำ ทำงานในเครือข่ายแบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ พลังงานเป็นนักรบ นักสู้ นักไฟได้เช่นกันคนคนนี้ค่ะนะ เป็นคนที่แบบ มองที่จะเข้ามาหารักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า รักตราบนิจนิรันดร์นะคะ คือพลังงานคู่แท้ ของคุณนะคะ Seven of Pentacles ว้าว คุณมีช้อยมีตัวเลือกนะที่ผ่านมา แต่คุณก็รอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณเท่านั้นค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ อาจจะคุยออนไลน์เดทออนไลน์ได้เช่นกันนะ พลังงานนะตรงนี้มีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ พลังงานคนที่เกิดในวันเสาร์ธาตุดินมังกรพฤษภกันพี่หมอขออภัยนะ Seven of Pentacles ค่ะ คนที่รักในการทำเกษตร เขาคอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆนะ เป็นรักทางไกลได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานนะตรงนี้คือเป็นคนที่แบบ คอยสืบคอยส่องคอยอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณมากๆเลย คำว่ารักแท้ของคุณมาแล้วหรือยังพี่หมอ พี่หมอว่าคุณเป็นการปลูกต้นรักกันสักพักหนึ่งแล้ว บางคู่บางคนตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ หรือหนึ่งปีขึ้นไปได้เช่นกัน หรือเจ็ดเดือนขึ้นไปได้เช่นกันนะคะ พลังงานเนี่ยคู่คู่ที่แบบเข้ามาได้เรียนรู้ได้ศึกษาดูใจของคุณนะ พลังงานที่พี่หมอเจอนะ มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เป็นการอาจจะแบบไกลห่างด้วยกันไป อาจจะแบบเจอกันแล้วก็ห่างกันไกลกันไปเพราะว่าเพราะว่าไปสร้างอนาคตนะคะ การเจริญเติบโตในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการหาเงินนะ พลังงานตรงนี้เหมือนแยกย้ายกันไปโฟกัสในเรื่องสิ่งตรงนี้อยู่นะคะ พลังงานนะตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นแบบรักทางไกลอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วมันก็รอแค่เวลาที่แบบมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงาน Justice ว้าว เข้ามาในครั้งนี้ คู่ของคุณรักแท้ของคุณนะคะ เป็นลัคนาราศีตุลได้ด้วยทนายความผู้พิพากษาทำงานด้านกฎหมายรักในความยุติธรรม หรือจบกฎหมายมาด้วยคนนี้รักใครรักยากแต่รักแล้วรักจริงไม่นอกลู่ไม่นอกทางอยู่ในอยู่ในกรอบมากๆเลยค่ะ อยู่ในลู่อยู่ในกรอบ เป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม มาแบบคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสมถูกต้องถูกที่ถูกเวลานะคะเขาเรียกว่าคนที่ใช่มาในเวลาที่แบบใช่ คือพลังงานคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมองอนาคตไปถึงการมั่นหมายแต่งงานจดทะเบียนสมรส ถ้าเขาจะมีใครเข้ามาในชีวิต ค่อนข้างที่มีความชัดเจนในระดับหนึ่ง ที่สำคัญนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการแต่งงานมาแล้ว อ่ะ เขาก็รับได้หมดค่ะ พลังงานนะตรงนี้ขอแค่แบบว่าไม่มีอะไรพันธะที่แบบมา อ่ะ ไม่มีทะเบียนสมรสที่แบบต้องมาให้คุณต้อง มารอในตรงนี้ด้วยอ่ะคุณต้องจัดแจงในส่วนตรงนี้ให้แบบเคลียร์ให้จบให้สิ้นด้วย ฝ่ายเขาก็เช่นกัน ถ้าแบบเคยแต่งงานมามีทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเคลียร์ทะเบียนสมรสนั้นต้องไม่มีอีกต่อไปนะเพื่อที่จะมาลงเอยลงรอยกับคุณนะอ่ะอาจจะมาจดทะเบียนสมรสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าไม่อยากให้มีพันธะในสิ่งที่นั้นที่มาเกี่ยวข้อง นี่คือคู่แท้นะคะของคุณเนี่ยที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานที่พี่หมอเจอ ว้าว Six of Cup ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณอาจจะเจอเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หรือเป็นคนรักเก่าๆ เป็นพลังแห่งคนรักเก่าออกมาสูงมากเลยที่มาขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นคนที่เคยจากกันไปแล้ววนกลับมาก็ได้เช่นกัน ตอนนั้นอาจจะไม่มีความสัมพันธ์เป็นคู่เป็นแฟนกัน ยังไม่ตกลงอะไรกันแต่คราวนี้เข้ามาจะแสดงความชัดเจนให้กับคุณมากๆเลยค่ะ ขอแต่งงานมั่นหมายสู่ขอมาเติมเต็มมาให้ความสุขความสบายใจ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากับคุณหรือเท่าเทียมกับคุณก็ได้ด้วยนะคะ บางคู่บางคนก็เป็นรักต่างวัยไปได้เลยนะคะ พลังงานตรงนี้เนาะ อ่ะดูซิว่านี่คือคู่แท้ ของคุณนะคะ เข้ามาใกล้คุณทุกทีทุกทีเลย Seven of Cup ที่พี่หมอพูดผิดไปฮะ Seven of Cup ก็ออกมาจนได้ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเดทออนไลน์คุยออนไลน์เขาเลือกคุณนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลย คู่ของคุณและตัวคุณเองเป็นคนที่แบบช่างเลือก ในความสัมพันธ์ที่แบบเกณฑ์อยากเลือกเกณฑ์แบบขอคุยเกณฑ์อยากแบบรู้จักคนนั้นคนนี้มาสุดท้ายคุณคนที่ถูกอกถูกใจเขาที่สุดก็คือคุณ คุณและเขาต่างคนต่างเป็นสเปคของกันและกันใจตรงกันคุณดูสิเจ็ด เจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดถ้วยกับเจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานมันเป็นความคิดทัศนคติอะไรที่ตรงกัน ความต่างที่ลงตัวได้ด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกันและกันมากทีเดียวเลยนะคะ คู่แท้เนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และพี่หมอเชื่อเลยว่าเข้ามาแล้วแล้วก็เป็นคนที่คุณเลือกได้ถูกอกถูกใจคุณเนี่ยเขาเข้ามาเขามองอนาคตร่วมกันกับคุณ มีความคาดหวังจินตนาการในเรื่องของการสร้างครอบครัว การมีบุตรเนี่ยค่ะการคิดแบบเหมือนอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างให้ทุกอย่างมันลงตัวได้ด้วยดี เมื่อก่อนอาจจะดูเหมือนเออเขาไม่ได้สนใจไม่ได้มีคุณอยู่ในสายตาอะไรของเขาสักเท่าไหร่เลย ต่างคนต่างเมินกัน ต่างคนต่างแบบรู้สึกอ่ะขอเดินทางแบบเหมือนบางคู่บางคนก็ไปชดใช้กรรมของตัวเองก่อนต้องไปเจอรักคนโน้นรักคนนี้มาก่อนสุดท้ายก็ต้องได้วนมาเจอคุณเพราะอะไรรู้ไหมคุณเป็นคู่ที่รักแท้ทางจิตวิญญาณด้วย คู่ที่แบบตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติทุกภพทุกชาติเนี่ยค่ะพลังงานหก หกถ้วยกับพลังงานเดทเนี่ยค่ะนะที่มันต้องแบบสุดท้ายแล้วต้องได้วนมาเจอกันอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรไปชดใช้กรรมต่างคนต่างมีกรรมของใครของมันนะเนาะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะกลับวนมาเจอกันนะ ตามหากันจนเจอนะคะนะคู่แท้ที่ตามหาคุณจนเจอคู่แท้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคุณดูสิ Strength เขากลับมาคราวนี้เขาเป็นคนมายอมคุณมากเลย คุณเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความรักในครั้งนี้มากเลย ลัคนาราศีสิงห์ได้ด้วยค่ะนะแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว working woman ทำงานเก่ง มีความรู้ความสามารถจิตใจดีจิตใจอบอ้อมอารีเขาแพ้คุณ แพ้ในความดีความงามของคุณ แพ้ในเรื่องของ นิสัยใจคอของคุณ คุณเป็นคนแข็งนอกนุ่มในนะ ความจิตใจดีของคุณนี่แหละค่ะ ที่จะดึงดูดพลังของคนคนนี้ที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะไปเจอคนที่แรงคนที่แบบเขาต้องไปยอมคนอื่นมาตลอดแต่มาอยู่กับคุณแล้วมันเป็นพลังงานที่แบบมัน flow มันสบายใจ มันไม่ต้องเป็นความพยายามที่ต้องสู้ต้อง fight เพื่อรักครั้งนี้มันเป็นความพยายามที่แบบสบายๆนะคะ มันไม่จำเป็นต้องไปสู้อะไรมากมายแล้วมันรู้สึกดี ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยดึงดูดพลังงานของคนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณ คุณและเขาแทบที่จะไม่ได้ไม่ต้องไป fight อะไรเลย อาจจะไป fight กับคนอื่น อาจจะไปสู้กับคนอื่นนะพลังงานตรงนี้มันเป็นแสงไฟนิดหนึ่งนะคะ พี่หมออยากได้บรรยากาศแบบนี้เนาะมีสมาธิในการอ่านไพ่มากๆเลยค่ะ แล้วพลังงานค่อนข้างที่จะดีมากด้วยนะคะ ในแสงไฟแบบนี้นะทุกคนจะคิดเหมือนพี่หมอไหมเป็นพลังงานเหมือนเราได้รับพลังงานที่ดีบวกๆนั้นเข้ามา และพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างที่จะ วิเศษมากๆเลยนะคะเอ่อใต้แสงเทียนใต้แสงไฟแบบเนี้ย และพี่หมอเชื่อเลยว่าคนคนนี้ค่ะเขาเลือกที่จะแบบ คุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขาอะมีอิทธิพล คุณทำให้คนคนนี้ที่ใจแข็งที่ผ่านมายอมสยบจบลงอยู่ที่คุณนะคะนะคนที่แบบเอออาจจะไม่มีชีวิตชีวาที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วมามีชีวิตชีวากับคุณนะคะ คนคนนี้รู้สึกดีกับคุณมากๆว้าว Eight of Pentacles การขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ธาตุดินมังกรพฤษภกันคุณดูสิ การได้ของรางวัลถูกอกถูกใจ เขาชอบคุณมาก รักคุณเลยแหละค่ะ พลังงานนะตรงนี้เขารู้สึกว่าคุณคือทุกอย่างในชีวิตของเขาอะที่มาเติมเต็มชีวิตของเขาค่ะนะคู่แท้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนี่แบบเห็นคุณค่าในตัวของคุณมาก เป็น single mom เป็น single dad ก็ได้ด้วยพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนที่พี่หมอบอกอะอาจจะมีบุตรมีลูกอยู่แล้วเขาไม่เกี่ยงเลยค่ะ เนี่ยหรือ มาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะเริ่มต้นมั่นหมายแต่งงานสู่ขอเขาก็คาดหวังที่จะมีบุตรกับคุณด้วยนะคะเออเขาเลือกคุณเป็นพ่อของลูกเขาเป็นแม่ของลูกเขานะเป็นแบบอะไรก็ได้ที่แบบ มาพร้อมมาจบอยู่ที่คุณ นี่คือคู่แท้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณคือ คือเข้ามาแบบเขาเรียกว่าอะไร รักมาก ถูกอกถูกใจ คุณดูสิ มาพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบชีวิตใหม่ มอบอะไรที่แบบ คือมันมีแต่สิ่งดีๆอ่ะที่เขาจะมายอมที่จะเขาจะมาทำให้คุณสร้อยแหวนเงินทองบ้านรถที่ดิน คนนี้เป็นผู้ให้มากๆค่ะ และเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วยนะ ให้ด้วยจิตใจที่มั่นคง ให้ด้วยจิตใจที่รัก เพราะเขาเชื่ออะไรรู้ไหมเขาเชื่อว่า คุณคือคนที่เขาเลือกแล้วค่ะ คุณคือคนเดียวเท่านั้นที่จะได้มาครอบครองหัวใจของเขานะคะ และเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณ เป็นรักครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นรักครั้งสุดท้ายแล้วก็ เป็นรักนิรันดร์ของเขาอ่ะพี่หมอขอขยายความ คำว่าหนึ่งเหรียญอีกนะคะ คู่แท้ที่จะเข้ามาชีวิตคุณเนี่ยเข้ามาแล้วนะ พี่หมอบอกเลยว่าเข้ามาแล้วแน่นอน เข้ามาแล้วจริงแท้แน่นอนเลยค่ะนะ เนี่ยเข้ามาจนแบบไม่รู้จะเข้ามายังไงอะไพ่ทุกใบนี่คือมาแน่นอนนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะ ว้าว The High Priestess เตรียมเลยค่ะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอเนี่ย พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี เจ้าแม่ทับทิมเทพ เจ้าแม่กวนอิม ออกมาสูงมาก แม้กระทั่งย่าโมคุณก็ไปขอได้ด้วย เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวเลย ที่ผ่านมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลับๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือ หลังจากนี้ไปคุณจะได้รับความชัดเจน คู่แท้เข้ามาอย่างแน่นอน เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเลยค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆ ทั้งคุณและเขามีเสน่ห์ดึงดูดพลังงานตรงนี้มากเลย คนที่เกิดวันจันทร์ได้ด้วยค่ะ นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์ในตัว ใครๆก็อยากเข้าหา พลังงานมีเสน่ห์นี่เกือบจะทุกใบเลยนะคะ ตัวคุณเองอะที่ดึงดูดรักแท้คู่แท้เข้ามาเนี่ย เข้ามาเพราะเสน่หา เข้ามาเพราะแบบเสน่ห์ในตัวของคุณนะที่เขาอยากจะมาทำทุกอย่างให้กับคุณเป็นรักที่แบบไร้เงื่อนไข เป็นรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นรักแท้ที่แบบไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องร้องขอเลย ไม่ต้องไปสู้ ไม่ต้องไปไฟเพื่ออะไรเลย อยู่ดีๆก็มาแบบให้กับคุณน่ะ เข้าใจความหมายตรงที่ว่ายืนอยู่เฉยๆเขาก็รักไหมคะ คือพลังงานแบบนั้นเลยค่ะ ที่คุณจะเจอคุณอาจจะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ มาแล้วเหรอจริงแล้วเหรอ ยังสงสัยอยู่เลย แต่พี่หมอว่าเข้ามาแล้วแน่นอนเลยคู่แท้ของคุณนะคะนะ ดูดิ ว้าว Two of Cup ไม่มาได้ยังไงคะ คู่แท้ของคุณเข้ามาแล้วจริงแท้แน่นอน เป็นความต่างที่ลงตัว เป็นคู่แท้ที่คุณได้เลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณด้ายแดง ผูกติดกันมาสองถ้วยเนี่ยธาตุน้ำเป็นกรกฎพิจิก ต่างชาติต่างศาสนาต่างศาสนาต่างถิ่นแดนไกลต่างวัฒนธรรมต่างๆหลายๆอย่าง หน้าตาคล้ายละไม้คล้ายคลึงกันมากเลยแต่เป็นความต่างที่ลงตัว เป็นความต่างที่เป็นความรู้สึกดี ความรู้สึกนึกคิดเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกัน เขาคิดยังไงคุณก็คิดแบบนั้น คือคุณ manifest แบบนี้แบบนี้คุณคิดแบบนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งแบบนี้ด้วย และคุณก็ได้รับนั้นสิ่งนั้นด้วย คือคู่แท้ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เข้ามาอย่างจริงแท้แน่นอน ขอเน้น ขอ confirm เลยค่ะนะ เป็นคู่รักที่แบบมาแบบเข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมาก หกถ้วย แล้วก็มาเป็นสองถ้วย พลังงานเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบอุ้ยสวยงามจังเลยพลังงานในวันนี้นะคะ คู่แท้ของคุณเข้ามาแล้วแน่นอน ดูสิ เข้ามาแอบดูแอบชอบนะ คอยดูเนาะสเปคก็สูงนะ ลูกครึ่งลูกเสี้ยวหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยคุณดูสิคะ เป็นคนในธาตุไฟ Three of Wands คือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขามองอนาคตร่วมกันเป็นรักทางไกลเป็นถึงไปต่างประเทศได้ด้วย เขาคิดวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ ที่จะเข้าเข้ามาในครั้งนี้ไม่ได้เข้ามาแบบไร้แผนการนะ เขาทำอะไรที่อย่างละเอียดรอบคอบเขาคิดดีแล้วด้วย คนคนนี้ค่ะนะ คือคู่ของคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรสเปคสูงทำอะไรมีความละเอียดรอบคอบ จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นแบบอะไรที่ไม่ไม่มีพันธะอย่างที่พี่หมอบอกแหละ พันธะนั้นต้องเคลียร์ พันธะสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะแต่งงานมาแล้วไม่ว่าจะมีบุตรมีอะไรเนี่ยต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง พอเคลียร์ทุกอย่างแล้วเขาเข้ามาแน่นอนเลย คนคนนี้เขาไม่ปล่อยให้คุณแบบรอนานเลยค่ะ รักแท้ที่จะเข้ามาเนี่ยมองอนาคตร่วมกันกับคุณเป็นรักทางไกล คนคนนี้แบบมีหน้าที่การงานดีด้วยนะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนเด่นคนดังในโซเชียลมีเดียช่องทางออนไลน์นะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ใครๆก็รู้จักเขาเยอะด้วย คนคนนี้ค่ะ อาจจะทำงานอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วย ขายบ้านขายที่ดินนะ ขายของสวยๆงามๆ มีธุรกิจร้านค้าร้านอาหารก็ได้เช่นกัน หรือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เป็นคนที่ชอบหนอนหนังสือชอบอ่านหนังสือ ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นสายมูด้วยที่สำคัญเป็นสายมูขอชอบขอพร ปฏิบัติธรรม คุณอาจจะเจอในการสถานที่ที่คุณไปทำบุญทำทานอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เข้าวัดเข้าวาเจอกันก็ได้นะคะ พลังงานณตรงนี้หรือมีบางคู่บางคนนะ เจอกันแบบบังเอิญมากๆเลย อาจจะเจอกันในสถานที่ออกเดทดื่มกินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูพลังงาน ว้าว ข้ามน้ำข้ามทะเล รักแท้ของคุณเข้ามาแล้วค่ะ ไอ้ที่ถามว่าคู่แท้มาหรือยัง มาแล้วจริงแท้แน่นอนอะ ต่อให้แบบห่างกันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาขนาดไหน คุณดูสิคะ Nine of Cups คืออัศวินถือถ้วยค่ะ พลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนเกิดปีมะเมียได้ด้วย คนที่แบบ เขามาแบบพร้อมที่แบบเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างความโรแมนติกความรักความเอาใจใส่ คุณอาจจะไม่เคยเจอแล้วไม่เจอแล้วชาตินี้ฉันคงไม่เจอใครที่มาเอาใจฉันแล้ว ที่ผ่านมาฉันต้องเอาใจคนอื่นตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย ฉันจะได้เจอคนที่มาดูแลเอาใจฉันแบบนี้บ้างไหมเนี่ยคนนี้มาพร้อมเปย์อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินเลย เหลือแต่ดวงเดือนดาวตะวันที่เขาหาให้คุณไม่ได้แค่นั้นค่ะ มาพร้อมใจแบบเกินร้อยเลยค่ะ คนคนนี้คู่แท้ของคุณนะคะ เขามาแล้วค่ะนะ คุณมีคู่แท้นะ พี่หมอบอกเลย ว้าว Nine of Wands ผ่านกว่าจะได้เจอกันนี่ผ่านบททดสอบหนักหนาสาหัสทั้งศาสนาวัฒนธรรมระยะทางทางไกลนะคะ เป็นแบบเออผิดที่ผิดเวลาบ้างต้องรอเวลาต้องแบบเวลาไม่ตรงกันนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างบททดสอบเยอะมากแต่คุณก็ประคับประคองจนได้รับความสำเร็จอยู่ในมือของคุณธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมีเลขเก้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกดูสิคะ เขาแบบนะเขาก็ยังงงๆเลยว่าเขาเจอได้ไงเขาเจอคุณได้ยังไง ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่คือคู่แท้ที่จะมาสร้างอนาคตร่วมหลักปักฐานคุณ พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานที่คนรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะเนี่ยชายรักชายหญิงรักหญิงนะคะ ที่แบบเป็นคู่แท้คุณว้าว The Star โดดเด่นเด่นดัง คนมีชื่อเสียงนักร้องนักดนตรี influ ทำงานนวดสปานะคะเจวเวลรี่ความสวยความงามได้เช่นกัน คนนี้เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยเป็นนักเขียนนักประพันธ์ได้เช่นกันนะคะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเลยค่ะ The Star กับ The High Priestess นะคะคุณดูนะ พี่หมอบอกเลยนะคะอ่ะ คนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสมนะทุกอย่างรอการแก้ไขนะคะ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์การตื่นรู้คุณดูเลย คู่แท้ของคุณมาอย่างแน่นอนนะคะ The Star ลัคนาราศีกุมได้ด้วยนะพลังงานตรงนี้คือมันมันสวยงามสุดๆเลย คือคุณปรารถนาร้องขออธิษฐานร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ผ่านมาเมื่อไหร่จะเจออมาแล้วก็พลาดไปใช่หรือเปล่าแต่ครั้งนี้มาจริง ๆ แล้วค่ะ คู่ของคุณมาจริงแท้แน่นอนด้วยแรงอธิษฐานนะคะมาตามแรงอธิษฐานของคุณนั่นแหละมาตามพลังที่คุณเรียกร้องอธิษฐานร้องขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะที่ให้คุณได้เจอ Destiny Twin Flame Soulmate ของคุณนะคะ พลังงานที่ว่าเป็นสองถ้วยเนี่ยพี่หมอจะบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะคู่ของคุณเลย นี่คือคนที่แบบมาร่วมสร้างอนาคตลงหลักปักฐานกับคุณ คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอ คุณเจอคู่แท้ของคุณอย่างจริงแท้แน่นอนขอยืนยันเป็นครั้งที่สามนะคะอ่ะแล้วมาดูไพ่ Oracle ค่ะ คู่แท้คนนี้ค่ะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ มาส่องใจลึกๆของเขาอะเขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมผ่านไพ่ Oracle สำหรับนี้นะเป็นคู่ที่คุณคบอยู่ดูอยู่คุยอยู่ที่จะเข้ามา แล้วก็ เออที่เข้ามาแล้วที่เคยคุยกันเคยรู้จักกันแล้วเรียนรู้ศึกษาดูใจพี่หมอว่าเป็นพลังงานตรงนี้สูงมากเลย ให้คุณดึงดูดแต่พลังงานดีๆบวกๆกลับไป แล้วก็จงเชื่อและจงเชื่อและศรัทธาสุดๆ รู้สึกว่าเชื่อว่าคุณ และเขาเป็นคู่ของกัน และเขาคนนี้แหละคือคู่แท้ของคุณและคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ If I could go back in time I wouldn't let you go นะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยคุณไปนะคะ พี่หมอไม่ได้ทำคลิปยาวมาหลายวันนะนะสองสามวันนะคะ Even if I don't dare to say it I love you นะคะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่กล้าบอกออกไป แต่ฉันก็รักคุณนะคะ You make me jealous you make me jealous นะคะ เขาบอกว่าคุณทำให้ฉันหึงหวง Can you give me a chance to love you นะคะ ให้โอกาสฉันได้รักคุณได้ไหม I promise I will love only you นะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณ I coming for you baby please believe in me ฉันกำลังไปหาคุณที่รักโปรดเชื่อมั่นในตัวของฉัน คู่แท้ของคุณมาแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ได้รอเก้อหรอกค่ะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ต้องไปหมดอาลัยตายอยากไม่ต้องไปตัดพ้อ ต่อว่าชีวิตของตัวเองว่าเออจะมีจริงไหมไม่มีจริงไหมคุณเชื่อยังไงได้อย่างนั้นแล้วคุณมีแน่นอน คุณไม่ต้องกลัวเนี่ยเขามาอย่างแน่นอนเลยค่ะ เขาเข้ามาแน่นอนเลย คู่แท้ของคุณเนี่ยค่ะนะ Even though we are apart so for so long I still miss you นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะจากกันไปนานแล้ว แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงกัน มันเป็นพลังงานในคิดถึงคุณค่ะ มันเป็นพลังงานรักทางไกลนะ แบบว่าเอ่อ long distance relationship แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เขาก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่นะที่ไกลๆ เขาแบบส่องคุณอยู่ห่างๆแบบห่วงๆด้วยนะ คนคนนี้ค่ะ เขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกค่ะนะ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนเพื่อคุณ I would like to fix things between us เห็นไหมคะ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา I have been crying all night since the day you left นะคะ เขาบอกว่าฉันร้องไห้ทุกคืนตั้งแต่วันที่คุณจากไป บางคู่บางคนพี่หมอเชื่อเลยว่าคุณเจอกันแล้วค่ะ แล้วคุณแบบไกลกันด้วยหน้าที่การงานนะคะ เป็นรักทางไกลนะ I believe true love นะคะ in this uh, any situation uh, ขออภัยนะพี่หมอมองไม่เห็น <laughs> I believe true love นะคะ in this any situation นะคะ ฉันเชื่อว่ารักแท้ยืนหยัดต่ออุปสรรคเห็นไหม ก้าวไม้เท้าอะนะคะเขาจะแบบฝ่าฟันก้าวผ่านอุปสรรคตรงนั้นเขาเพียงแค่คุณรอเขานิดหนึ่ง ทุกอย่างมันเป็นหมุนเวียนไปตามกาลเวลานะคะนะแต่สุดท้ายแล้วคุณได้วนมาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ It's hard for me to tell you the truth ค่ะ มันยากสำหรับฉันที่จะบอกความจริงกับคุณ I feel blessed to have you in my life. ฉันรู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน I believe we are meant for each other. ฉันเชื่อว่าเราเกิดมาคู่กันค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ที่เขาสื่อถึงคุณคู่แท้เนี่ย ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยแหละค่ะนะ Although this love seem hard, I will fight for it เห็นไหม ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้จะดูยาก แต่ฉันจะสู้เพื่อคุณ Don't you know that you are everything for me to me? คุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉันนะคะ Although you hurt me, I understand and forgive you. นะถึงแม้ว่าคุณจะทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ฉันก็เข้าใจและให้อภัยคุณ I need time to heal นะคะ ฉันต้องการเวลาในการเยียวยาจิตใจ I'm I'm afraid you won't choose me. ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉัน สิ่งที่เขากังวลนะคะ You have betrayed my trust. คุณทำลายความเชื่อใจของฉัน There is something I have to do before we could be together นะคะ มีบางสิ่งที่ฉันต้องจัดการก่อนที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน I'm truly sorry for what I did นะคะ Please give me a second chance นะคะ เขาบอกว่าฉันเสียใจจริงๆ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ I will do anything for you, baby. Please stay by my side. ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รัก คือพลังงานคู่แท้ของคุณนะคะ คู่แท้ของคุณเข้ามาแล้วหรือยัง พี่หมอ confirm ว่าคู่แท้ของคุณเข้ามา อย่างจริงแท้แน่นอน ถ้าคิดว่าพลังงานนี้ตรงใช่เป็นของคุณ ก็น้อมรับคำทำนายนะคะ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ